สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับตอนนี้กำลัง ล้างช่วงล่างอยู่นี่มาดูช่วงล่างนี่ดูช่วงล่างก่อน นี่เป็นไงล้างช่วงล่างอยู่นี่ ขาวจั๊วเลยดูเป็นไง นี่เป็นไงแล้วช่วงล่างไม่ใช่ นี่นะครับ Honda Prelude ก็เดิมๆแห้งๆคันนี้ก็จะเก็บเหมือนเดิมครับเป็นสภาพเดิมนะครับเครื่องเดิม F22 นะครับ มาก็กำลังล้างช่วงล่างมาดูช่วงล่างก่อน หรือเจ้าของเก่าคือจอด อะไม่ค่อยได้ใช้อะรถดูข้างหลังนี่นะไม่เคยชนไม่เคยอะไรมาเลยหลังเดิมๆนะท่อเดิมหมดเลยทุกอย่าง ท่อยังแดงเลยดูดิ นะฮะดูนี่นะครับชมหน้าคนล้าง <laughs> ก็ติดตามชมแล้วกันว่าสุดท้ายคันนี้จะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ ไปฟิว มึงฟิวดิเฮีย ฟิว มึง ใจเอาไปฟิว
เรากำลังจะไปอู่อู่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอู่แถวแถวย่านบ้านใหม่ครับปากเกร็ดเขาบอกว่าอู่นี้นี่ทำเฉพาะ Prelude ล้วนๆนะครับ ก็เลยเอารถไปให้เขานะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆ ก็เดี๋ยวไปดูแหละว่าอะไรที่จะต้องเปลี่ยนมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะขับไปหาที่อู่เลยนะครับ เหมือนเป็นการ test รถไปด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อู่เลยดีกว่า พี่จิมครับ
สวัสดีครับเจ้าของอู่
สวัสดีครับพี่กิม แนะนำอู่หน่อยครับ
ก็อู่เราทำ Honda Prelude โดยตรงครับ อู่อยู่ซอยประดิษฐ์เจริญ 28 ติวานนท์ครับเพจ Non Stop Garage ครับ
คันนี้เป็นตัว
Prelude ตัว BA8 ครับเครื่อง F แคมเดียว
ก็เก็บรายละเอียดเดิมทำเดิมนะพี่
ครับผม
สภาพเป็นไงมั่งให้พี่ประเมิน
จริงๆโดยรวมผมว่าคันนี้สวยนะ คันนี้สภาพสวยเลยล่ะก็อาจจะมาเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับ
ลองแอบดูอู่เขาหน่อยไหมแต่ส่วนใหญ่ก็เป็น Prelude เนาะ ทั้งแดงสีแดงสีส้มสีน้ำเงิน Prelude อะพี่ออกห้างมามันมีสีอะไรมั่งอะ
ที่มีสีอะไรบ้างก็จะมีสีขาว สี Midnight Blue สีเขียวหัวเป็ด สีแดง แล้วก็มีแดงมะเหมี่ยว
ครับ ก็เยอะอยู่ค่อนข้างเยอะเนาะ
เยอะเยอะอยู่ครับ
อย่างเงี้ยแดงอย่างเงี้ยเดิมปะ
อันนี้ผมว่าเขาอาบน้ำมาแล้วนะ
แล้วสีน้ำเงินก็คืออย่างนี้ก็คือ
น้ำเงินอันนั้นไม่มีครับใช่ไม่มีครับ
อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็
ทำกันเอง
อ๋ออาบมาแล้วทำสีมาแล้วสีส้มสีส้มนี้ก็ไม่มีเนาะ
ทำกันเองใช่ ใช่
ส่วนใหญ่ Prelude ก็คงจะทำด้วยอายุตัวรถ
ใช่ใช่
พี่จะรับทำอะไรบ้างนะครับที่นี่
วางเครื่องช่วงล่างสีครับ
ก็คือ
ซ่อมทั่วไป
ก็จริงๆก็เต็มระบบแหละ
ใช่เต็มระบบ
ยังไงก็เดี๋ยวฝากกับพี่เขาไว้แล้วกันครับ
ได้ครับ ครับ
วันนี้ฮะวันที่ 30 นะครับเรากำลังเดินทางไปเอารถ Honda Prelude นะฮะระยะเวลาที่เราคุยกับน้องจิมเนี่ยคือวันที่ 4 เดือน 9 ฮะผมส่งรถไปในวันที่ 4 เดือน 9 นะครับวันนี้วันที่ 30 เดือน 10 ครับผมกำลังจะบอกหลายๆคนว่าที่เป็นคนซื้อรถยนต์จากโชว์รูมเรานะฮะนี่ QC คุณเก่งนะฮะเป็นคน QC รถนะครับซึ่งปวดหัวมากกับลูกค้านะฮะเอาวันนี้ต้องวันนี้ เนี่ยรถกูเองเนี่ยเป็นไงฮะคือผมต้องบอกก่อนว่าบางทีมันต้องใช้เวลาในการทำรถบ้างบางส่วนนะฮะแล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้แบบว่าเปลี่ยน ทำได้เลยนะฮะบางทีอยากให้ลูกค้าที่เข้าใจนะครับวันหลังถ้าใครรีบก็ซื้อตามสภาพไปทำเอาเองนะฮะเพราะว่าสิ่งที่ผมทำกันทุกวันนี้เนี่ยก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดนะครับอย่างรถ Prelude คันนี้ผมใช้ระยะเวลาวันที่ 4 เดือน 9 จนวันนี้วันที่ 30 เดือน 10 รถเพิ่งจะเสร็จนะครับเดี๋ยวลองดูออกมาแล้วกันว่ามันจะกลับมาเดิม และสมบูรณ์พร้อมขับไหมนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไป รอดูกันเลยครับ ดูครับนี่ ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 คันครับ นี่รถเราจอดอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวมาดูภายในก่อนดีกว่าครับ เห็นข้อแตกต่างมากนะครับ นี่ตัวแผงนะครับ ปุ่ม สวิตช์แตร สวยหมดนะครับ เปลี่ยนใหม่ อ่ะ นี่ครับ อะไหล่เก่าพวงมาลัยครับ แป้นแต่ไฟท้าย อันนี้จมูกหน้า เดี๋ยวพาเดินไปดู นี่ครับที่ผมบอกปุ่มหักหมดแล้วนะครับ สวิตช์กระจกข้างในนะครับ มือเปิด จมูกหน้านะครับ นี่ลำโพงข้างหลัง เดี๋ยวต้องไปเก็บตรงนี้ต่อ นะครับ เพราะว่าของเก่าเนี่ยใส่ลำโพงมาเนี่ยชุดใหญ่เลย นี่มาดูไฟท้าย ก็เป็นของมือสองเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันหามือหนึ่งไม่ได้ละ มีค่าเคลียร์หน่อยตรงนี้ที่ขาวๆไม่เป็นไรเดี๋ยวไปขัดออก แต่เนียนแน่นอนครับนี่ของแท้สเตนเล่แท้ศูนย์แต่ว่าเป็นมือสองสลิงหลังครับ ใส่มาเรียบร้อยหมดแล้ว เพราะว่าตอนแรกเขาใส่ลำโพงมาแล้วมันติดสลิงไม่ได้ เพราะว่าดอกลำโพงมันใหญ่ อ่ะมาดูนะครับ ด้านหน้าบ้าง เป็นไงครับ เดิมๆ ดูตัวภายนอกก่อนดีกว่า ไฟหน้ามันเป็นของเราเหมือนเดิมครับ เพราะไม่ได้เปลี่ยน สภาพยังโอเคอยู่ มีนี่ครับ จมูก สองข้างครับ พวกนี้เป็นมือสองหมด
ใช่ครับ
พี่เขามีอะไหล่ไว้
ใช่
แต่ว่าเป็นสภาพมันยังดีอยู่นะ ของเก่าแตกรายงานหมดแล้วนี่ห้องเครื่อง น็อตนี่ชุบซิงค์หมดเลย ทุกตัว ฝา ยิงทรายใหม่ทำสีใหม่ ชุบซิงค์หมดเลยนะครับ สวยหมดเลยดู แล้วก็ทำไดทำคือทำหมดแล้วอะ power พวงมาลัย ทำ overhaul เครื่องไปหน่อยหนึ่ง
บิน40,000 กว่า แล้วเก็บอะไรบ้าง
<laughs> บิน40,000กว่าเดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามีรายละเอียดที่ทำมีอะไรบ้างมีซีลมีอะไรนะครับ
อย่าบอกว่าไม่สวย
ทำไม
ใครบอกไม่สวยมันจะตบปาก
<laughs>
ลิ้นซี
44,000ยังไม่จบเลยเว้ยมันต้องไปทำแผงท้ายอีกนะเว้ย
ใช่ยังมีแผงหลังอีก 44,000ยังมีแผงหลังนะครับ แล้วก็ไอตัวพวกนี้ต้องเอาออก หมด power พอใจป่ะ
พอใจอยู่แล้วห้องเครื่องแต่เดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ยต้องทำเพิ่มพวกสีพวกคิ้วเนี่ย เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าฝาท้ายแม่งหนาแบบว่ารถฝาท้ายเปลี่ยนมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้ดูแล้วก็ข้างหลังเนี่ยแม่งก็เละเนี่ย
ใช่ เมื่อกี้พี่เขาบอกแล้วมันยังมีไอชิ้นเดิมที่เป็นของเก่าอยู่ พอถอดตัวท็อปบนออกให้เขาทำข้างล่างใหม่ได้ต้องมีสีมีแต่จริงๆก็สีเราทำมารอบนะอาจจะ
อ๋อ สีทำมารอบแล้วแต่มันก็จริงๆแล้วเราผิดแผนนิดนึงต้องเอารถมาทำก่อน
ใช่ใช่
เราค่อยไปทำสีแค่นี้กูก็ดีแล้วนะ40,000 ฝ่า ไปเดี๋ยวเราจะลองเทสฮะมาพานากับพี่ลู พี่เอาไปกับกูด้วย อะไรพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ กี้คุยกับพี่เขา
ว่า
มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากเลยครับพี่ดูด
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่า จะแกะ แผงประตูเนี่ยถอดประตูทำสี คนแกะไม่เป็นไอตัวเนี้ยจะหักก่อน
อ๋อถึงว่าของกูแตก
ใช่
คือผมต้องบอกว่านี่การขับครั้งแรกนะ
ตั้งแต่ซื้อมาใช่ไหม
ซื้อมาไม่เคยขับเลยผมเล่าเรื่องก่อนดีกว่าว่ารถคันนี้ไปเอามาจากที่ราชบุรี รถคันนี้เป็นรถของเหมือนกับเจ้าของโรงพยาบาลซึ่งรถคันนี้ประวัติมือเดียวออกห้างเลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 300,000 โล แต่ตอนนี้ถ้าคุณเปรียบเทียบรถคันนี้ 300,000 โลมันไม่ได้นะ
ใช่ใช่
เพราะตอนนี้เราโอเวอร์ฮอนแล้วก็ผมบอกว่าพอมาได้ขับเนี่ย มันก็เหมือน Accord ตาเพชรอะซึ่งรายละเอียดเนี่ยนะมันยากมากเลยนะทำรถคันหนึ่งโคตรเหนื่อยเลย
ก็พี่หลุดจริงๆมันบ้านเราก็ตัวรถไม่เยอะมาก
ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะเหมือนกันนะแต่ไม่ได้เยอะถึงขนาดแบบเหมือน Accord Civic นะฮะแต่
ก่อน
ที่จะหาเดิมๆมันยากแล้วเพราะว่าวัยรุ่นเอามาแต่งซิ่งแบบโอ้ยการที่ทำเดิมเนี่ยก็ต้องหาคนเข้าใจอ่ะคันนี้ทุนก็ทะลุแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่
ไม่รู้จะตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย คือถ้าทำแบบนี้คงไม่รวยอ่ะพูดจริง ทำสีเสร็จแล้วครับทำเครื่องเสร็จแล้วแล้วก็นี่กำลังไล่เก็บรายละเอียดครับภายในทั้งหมด รื้อมาทำความสะอาดทั้งหมดครับตัวเบาะเนี่ยเบาะมันจะมีรางเป็นฝุ่น ก็เอามานั่งเก็บรายละเอียดให้หมดครับในส่วนห้องเครื่องทำมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะล้างห้องเครื่องอีกหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวจะขัดเคลือบแก้วล้างช่วงลงช่วงล่างครับแล้วก็ปิดคลิปรถคันนี้แล้ว